สวัสดีค่ะ พบกับหนูมะนาวสายมู หรือว่าช่องมะนาวสายมูนะคะ วันนี้มีมีดหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนมาแนะนำเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าเป็นรุ่นอะไร และนี่ก็จะเป็นมีดวาระพิเศษ มีดหมอยอดนิยมปี 64 นะคะ เป็นวาระพิเศษ วาระวันเกิดครบรอบ 100 ปีนะคะ ไม้จะเป็นไม้สาลานะคะนี่ ใบขนาด 5 นิ้วรวมด้ามประมาณ 9.5 นิ้วนะคะนี่และนี่จะเป็นโค้ดที่ใช้นะคะ เป็นโค้ดบุญยกโม 64 นะคะ ตอกเป็นพปม 100 ปีนะคะ แล้วก็ยันใบพัดนะคะ หรือว่ายันพัดปัดตลอดนะคะ นี่แล้วก็จะเขียนว่าหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนตรงนี้นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นยันนะซ่อนหัวนะคะ อักขระด้านบนนะคะ จะเป็นอะปะจะคะคะปะจะอะนะคะนี่ส่วนด้านนี้นะคะก็จะเป็นยันใบพัดปัดตลอดเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะเขียนด้านล่างว่าอายุวัฒนมงคล 100 ปีนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นยันลงใบมีดหลวงปู่เทศนะคะ ส่วนละด้านบนนี้นะคะ จะเป็นปะคะจะอะจะอะปะคะรับประกันแท้100%นะคะ ใบมีดสวยงามมากนะคะ ฝากทำมาจากไม้สาลาก็เข้มขลังแล้วนะคะ รุ่นนี้นะคะปลุกเสกถึง 8 วันนะคะพี่ แล้วก็ราคาแบ่งปันเล่มนี้ราคาไม่แรงค่ะ ราคาเพียง 2,000 บาทนะคะ หนูมีไม่กี่เล่มนะคะ มีจำนวนจำกัด เพราะว่ารับพิเศษหายากมากค่ะช่วงนี้ นี่พี่ๆท่านไหนสนใจ แอดไลน์หรือโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ขอบคุณค่ะ